สวัสดีจ้า สวัสดีตอนบ่ายจ้า มากินข้าวจ้าพี่น้อง มากินข้าวจ้า มากินข้าวผัด ทำข้าวผัดค่ะ ลงคลิปไปแล้วนะคะทำข้าวผัด ข้าวผัดน้ำพริกเผาจ้าทำกินง่ายๆนะคะข้าวผัดน้ำพริกเผาค่ะ อร่อยนะคะข้าวผัดน้ำพริกเผาค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ ว่ามันอร่อยไหมชิมแล้วอร่อยจ้าพี่น้องเนี่ยอร่อยมาก กินกับใบโหระพาเข้ากันจ้ะน้ำพริกเผากินกับใบโหระพา ถ้าใครมีถั่วฝักยาวนะ ใส่ถั่วฝักยาวไปด้วยจ้ะผัดข้าวผัดน้ำพริกเผาใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือเปราะซอยบางๆ แล้วก็ใส่ไอ้นี่มะเขือพวงไปด้วยจ้ะใส่ใบมะกรูดซอยเข้าไปด้วยจ้ะเนี่ยอร่อย หรือใครจะผัดใส่แค่ถั่วฝักยาวก็พอ ก็ได้จ้ะใส่แค่ถั่วฝักยาว แต่ทีนี้มีผักอยู่กันน่ะ มีผักอะไรอยู่ก็ใส่ผักอันนั้นค่ะ ที่จริงแล้วมันจะเข้ากับถั่วฝักยาวนะอร่อยมาก大家嚟食飯啦！食辣椒油炒飯，辣椒油可以嚟炒飯㗎，大家唔識㗎，大家唔知道啊。辣椒油咧可以嚟炒飯食㗎，好好味㗎。泰國人咧最叻啊，對啲食物啊最叻㗎啦，可以咧改變，可以整嗰啲好多嗰啲食咧，啲餸咧可以改變咗好多嘢嘅，好多食物嗰啲泰國啲食物最多㗎啦。啲泰國人好鍾意食嘢啊， <laughs> 開心就食嘢，唔開心都係要食嘢。
แต่มันจะเข้ากับถั่วฝักยาวจ้ะ ใส่ถั่วฝักยาวซอยเข้าไปด้วยมันเข้ากัน อร่อย ใส่ใบมะกรูดซอยเข้าไปด้วยหอมค่ะ กินกับใบโหระพา มีผักสลัดด้วยก็จะกินผักสลัดด้วยค่ะ โหระพามันมีอยู่หน่อยนึงก็จะกินให้หมดค่ะ อร่อยมาก ได้เคี้ยวผักไปด้วยยิ่งมันจ้ะ มันได้เคี้ยวไอเนี่ย มะเขือเปราะกับ มะเขือพวง ไม่ต้องไปผัดสุกนะจ๊ะ ผักอะใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดก็ใช้ได้แล้ว อร่อยมาก น้ำพริกเผาก็ทำเองจ้ะ 辣椒油咧，自己炒嘅，自己整嘅。เดี๋ยวรอให้กินน้ำพริกเผาให้หมดก่อนนะคะเพราะทำไว้ครึ่งกระปุกใหญ่ค่ะ รอให้กินน้ำพริกเผาหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำสูตรใหม่ให้ดูค่ะ จะทำสูตรใหม่นะ จะสูตรยังไม่บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวรอให้ทำกันเดี๋ยวจะบอกค่ะ คือเราสามารถนำมาดัดแปลงได้น้อยคนที่จะรู้จักว่ามาทำน้ำพริกได้ แซ่บพี่น้อง อร่อย ยิ่งกินยิ่งมันทั้งหอมทั้งมันจ้ะ หอมใบมะกรูดหอมน้ำพริกเผา กินกับผักเข้าไปด้วยยิ่งกินยิ่งมันจ้ะพี่น้อง อยู่เสียงยันน่ะ ยิ่งกินยิ่งอร่อยจ้ะนะข้าวผัดน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาที่ทำนะสูตรตัวเองสูตรเองที่ทำเนี่ยนะ มันจะอร่อยกว่าน้ำพริกเผาที่เป็นกระปุกที่พี่น้องเคยซื้อนะ ยี่ห้อนั้นนะที่ใส่ต้มยำอ่ะ ไอ้สูตรเนี่ยสูตรที่ทำเนี่ยมันจะอร่อยกว่านะคะ น้ำพริกเผาเนี่ยมันมีหลายสูตรจ้ะเดี๋ยวจะมาดัดแปลงทำให้ดูนะคะ อร่อย โหเสร็จอ่ะ แซ่บมาก อร่อย วันนี้ตั้งใจมากินนะคะวันนี้ ตั้งใจมากินอร่อยอร่อยพี่น้องดูจะได้อยากด้วยค่ะ ทำกินนะข้าวผัดน้ำพริกเผา โอ้แซ่บ ถ้าใส่กับถั่วฝักยาวมันยิ่งเข้ากันจะพี่น้องถั่วฝักยาวอ่ะ ถ้าไม่ใส่มะเขือพวงกับมะเขือเปราะไม่ใส่ก็ได้ค่ะใส่ถั่วฝักยาวแทน อร่อยค่ะ กินหมดนี่แหละ อร่อย ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งจ้ะก็มากินข้าวนะคะประเดี๋ยวถ้าเย็นๆก็จะกินอีกค่ะพี่น้อง เย็นๆก็จะมากินอีกนะคะ บางคนเห็นคลิปทำกับข้าวว่ากินทั้งวันเลย เดี๋ยวก็กินกินกินไม่ใช่จ้าคลิปทำกับข้าวก็คือทำกับข้าวให้สามีจ้ะ บางคลิปก็ทำคลิปลงอย่างผัดน้ำพริกหรือทำแกงอะไรก็กินเองจ้ะพี่น้อง อืม อร่อย กินกับโหระพาหอม กินข้าวก็อยากสวย <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่สวยเนาะก็มาทำสวยซะหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าทำให้คนดูแล้ว กินก็ไม่นึกอยากแล้วสวยก็ไม่สวยต่างหากทำให้ไม่เจริญอาหารใช่ไหมล่ะ อืม แซ่บหลายพี่น้อง มีผักสลัดอยู่หน่อยนึงก็จะกินกับผักสลัดนะคะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าจ้าวันนี้ที่ฮ่องกงฝนตกนะคะ แล้วไม่วันนี้ไม่มีแดดด้วยค่ะ ก็ทำงานบ้านไปก็ลงไปซื้อกับข้าวมาแล้วจ้ะ ทีนี้ก็ว่างจ้ะพี่น้องทีแม่ทำงานแล้วแม่ทำงานอะไรแล้ว ทีนี้ก็ว่างแล้วจ้ะ ว่างก็นอนเล่นจะไม่มีอะไรทำ เนี่ย จานใหญ่ไปเลยเนี่ยนะจานใหญ่นะนี่จานใหญ่เลยนะ เนี่ยกินหมดนะคิดดู อร่อย อืม กินผักหมดพอดี โอ้ยแซ่บหลาย กินหมดเลยจานหนึ่งจานใหญ่นะ ถ้ากบน้อยอยู่เมืองไทยนะกบน้อยจะทำน้ำพริกขายจ้ะน้ำพริกสูตรของตัวเองที่คิดอะไรออกก็จะทำน้ำพริกขาย ทำน้ำพริกกระปุกกระปุกเล็กๆอ่ะกระปุกละ20 บาทก็เอา ดีกว่าไม่มีอะไรทำใช่ไหมล่ะทำน้ำพริกขายพี่น้อง อย่าดูถูกนะ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันอาจจะเป็นธุรกิจใหญ่ๆในอนาคตก็ได้นะพี่น้องนะอย่าดูถูกนะ เรามีทุนน้อยแล้วก็ลงทุนน้อยๆไปก่อนจ้ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ้ะพี่น้อง ในการทำธุรกิจนะ เราเอาทุนจำนวนนี้มาลงทุนธุรกิจก่อน พอได้กำไรส่วนกำไรเราก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้สักก้อนหนึ่งก่อนใช่ไหมล่ะ เราก็เอาไอ้ทุนเนี่ยทำไปก่อนแล้วกำไรก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ พอมันได้อีกสักก้อนหนึ่งแล้วเราค่อยขยายกิจการค่ะพี่น้องเราเอากำไรเนี่ย มาขยายกิจการอีกสักอย่างหนึ่งอะไรเนี่ยเราตามเราถนัดนะ ส่วนทุนต้นทุนที่อันชิ้นแรกที่เราทำ ธุรกิจที่เราทำอันแรกมันก็มีกำไรอยู่แล้วมันลงตัวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคือมันได้กำไรแน่นอนใช่ไหมเราไม่ต้องไปเดือดร้อนไปคิดมาก ในเรื่องที่ว่าจะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนใช่ไหมล่ะ อันชิ้นแรกเราทำไปแล้วกำไรมันอยู่ตัวใช่ไหมล่ะเราเก็บเงินสักก้อนหนึ่งไอ้ที่กำไรเนี่ย เอาไปลงทุนในอย่างอื่นอีกสักอย่างหนึ่งลงทุนได้ ถ้าว่ามันจะขาดทุนยังไงก็เอากำไรเนี่ยมาทำคือไม่เท่าไหร่จ้ะพี่น้อง ธุรกิจนะต้องทำแบบนี้นะจ๊ะ บางทีเราเอากำไรนะมาลงทุนใช่ไหมล่ะบางทีเรามันทำแล้วมันทำไม่ได้มันขาดทุน ยังไงมันก็เป็นกำไรอยู่ดีใช่ไหมล่ะมันขาดทุนก็ไม่เป็นไรจ้ะพี่น้อง กินหมดจริงๆ <laughs> ข้าวจานเบลเลอร์ กินข้าวจานใหญ่น่ากินหมด แต่ไม่รู้ตอนเย็นจะกินอีกหรือเปล่านะ อาจจะกินอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้ เพราะกินข้าวไปเยอะแล้ว กินหมดเลย มา จานใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> กินหมดเลยแซ่บหลายพี่น้อง อร่อย ข้าวผัดน้ำพริกเผา อันนี้คือกาแฟจากกาแฟที่กินแล้วทีนี้ เติมน้ำร้อนเข้าไปก็จะกินอีกจ้า วันหนึ่งกินกาแฟสามแก้ว กาแฟดำ ไม่ใส่ครีม ไม่ใส่น้ำตาลก็กินเพียวๆอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นคนชอบกินอย่างนี้ จะใส่น้ำตาลใส่ครีมแล้วกินไม่เป็นจ้า มาจ้าสำหรับใครวันนี้นะคะ วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีความสุขตลอดไปค่ะ ลาปิ้งหอกำหยัดสร้างหยัดแลจุกเลยสร้างหยัดไฟหล่อสันไทยกินห้องห่อหยิบจนโปล่าวันโตที่ชิ้นจิกันอยู่ห้อยซ้ำๆมาตายกาย้ำปุ้ยลา คนก็ทำคลิปเขาไม่ค่อยอวยพรกันอย่างนี้นะไม่เหมือนกบน้อยนะกบน้อยเป็นเจ้าแรกที่อวยพรทุกวันทุกวันที่ออกมาเนี่ยนะ <laughs> เพราะว่ามันต้องมีคนเกิดทุกวันมันต้องมีวันเกิดทุกวันจ้ะพี่น้อง แล้วก็อวยพรไปใช่ไหมล่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูพอดีวันเกิดพอดีเลย จะได้คำอวยพรนะคะ ก็ดีใจนะคะ แค่นี้ละจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้องแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า